ที่ฝนพรำครับ นี่วัดภูมินทร์ครับกำลังมีการบูรณะได้ยินเสียงตอกโบกโบกโบกอยู่เลย ที่วัดภูมินทร์นะครับ โอ้โห ตอนนี้กำลังบูรณะครับ เราเดินมาอยู่ด้านหลังนี่ก็ เอาเลยครับเอาเลยผมถ่ายวิดีโอ ตอนนี้เขากำลังซ่อมอยู่นะครับ ขอ2 นิ้วหน่อยครับวิดีโอครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะวันนี้ฝนตกนะคะ
บ ตอนนี้เราอยู่
แต่บรรยากาศในวัดก็ยังน่ามาเที่ยวเหมือนเดิมค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญครับ
ได้มานี้ในวัดภูมินทร์ก็ยัง กำลังซ่อมอยู่นะครับอัปเดตว่า ซ่อมไปถึงไหนแล้วนะครับวันนี้เรามาอัปเดตวัดภูมินทร์กันนะครับ ดูมาครับ แล้วเราก็เดินมาด้านข้างนะครับ
นี่มือหนึ่ง
ภาพ กระซิบรักอันบรรลือโลกครับแต่ต้องให้ติดประตูด้วยนะครับจะได้รู้ว่า ที่ของ
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทาง